สวัสดีครับผมยศวรรณ สิริภวัฒน์ครับผม ตอบ Comment คลิปนี้นะครับมีผู้ชมสอบถามมาว่า จอดรถเข้าเกียร์ P เนี่ยควรจะดึงเบรกมือก่อนเข้าเกียร์ P หรือว่าดึงเบรกมือหลังจากเข้าเกียร์ P เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ สำหรับการดึงเบรกมือนะครับ จะดึงก่อนหรือว่าหลังจากเข้าเกียร์ P ก็ได้นะครับผมแต่ขออย่างเดียวขอให้ดึงก่อนที่เราจะปล่อยเบรกออกจากเท้านะครับปล่อยแป้นเบรกออกมานะครับสาธิตนะครับ อันนี้สมมติว่าเราเข้าเกียร์ D มานะครับเพิ่งขับรถมาจอดนะครับจอดหยุดนิ่งปั๊บตอนนี้อยู่เกียร์ D เราจะดึงเบรกมือเลยก็ได้ ดึงเสร็จปั๊บเข้าเกียร์ P นะครับ แบบนี้แล้วค่อยปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกนะครับอันนี้รถก็จะไม่ไหล หรือ เราขับรถมาจอดตอนนี้อยู่เกียร์ D เราผลักไปเกียร์ P ก่อน นะครับและดึงเบรกมือ แบบนี้ก็ได้ดึงเบรกมือเสร็จเราก็ปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกนี่รถก็ไม่ไหลเห็นไหมครับแต่วิธีที่ไม่แนะนำนะครับก็คือ เราขับรถมาจอดอยู่ตำแหน่งเกียร์ D เราเข้าเกียร์ P เสร็จปั๊บ และถ้าตอนนี้ครับ ถ้าเราปล่อยเท้า ออกจากแป้นเบรก รถมันจะไหลและสิ่งที่ทำให้รถหยุดอยู่กับที่ได้ก็คือตัวเกียร์เพราะเรายังไม่ดึงเบรกมือเดี๋ยวผมสาธิตนะครับอันนี้ถ้าปล่อยแป้นเบรก เห็นไหม รถมันจะไหลลงมาอันนี้เราจอดในที่ลาดเอียงนะครับให้ดู แล้วถ้าเราดึงเบรกมือทีหลังตอนนี้ ไม่ช่วยอะไรแล้วเพราะว่าเกียร์มันเป็นตัวขัดล็อกรถให้อยู่กับที่ละ แล้วมันจะสร้างความเสียหายให้เกิดกับชุดเกียร์ได้นะครับในอนาคตเกียร์อาจจะเสียหายและมีปัญหาได้นะครับถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆและถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เวลา ตอนเราจะออกตัวครับตอนเราเหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์ D มันจะมีอาการกระตุกด้วยครับ เห็นป่ะเพราะว่าตัวเกียร์มันเป็นตัวขัดตัวแรงโน้มถ่วงของตัวรถไว้นะครับผมฉะนั้น เราขึ้นรถมานะครับถ้าเราจะจอดรถ เราเข้าเกียร์ P ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะดึงเบรกมือก่อนก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าดึงก่อน ปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกและเช่นกันครับ ถ้าเราจะออกตัวนะครับก็ขอให้เหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วค่อยปลดเบรกมือ เป็นไงบ้างครับสำหรับคำตอบของคลิปนี้ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครมีข้อสงสัยมี Comment สอบถามนะครับก็พิมพ์มาข้างใต้ Comment นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ